สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends กันนะผมโดยในวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครไคเซอร์กันนั่นเองนะผมเนื่องจากว่าวันที่ผมจะลงคลิปเป็นวันอังคารเนาะซึ่งไคเซอร์มันได้รับการ buff มานะผมอาจจะทำคลิปไม่ทันนะฮะก็เลยทำคลิปไว้ล่วงหน้านะผมสิ่งที่ไคเซอร์ได้รับการ buff มานั่นก็คือเมื่อเราเปิดท่าที่เมไคเซอร์นะผมหรือเปิดโหมดตัวแดงเปิดโหมดบาสเปิดโหมดนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกนะฮะร่างกายดูเทพนะครับผม skill ของไคเซอร์เนี่ย ground skill ผมจะ knockback เยอะขึ้นนะผมจะ knockback เพิ่มขึ้นนะครับเออก็คือปกติ skill ต่อยไกลขึ้นนะครับผมง่ายๆเลยนะฮะโดยสิ่งที่ผมจะมาพูดเพิ่มเติมนะผมนั่นก็คือการใส่ combo perk หรือ combo rune ของไคเซอร์นั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่ามัน buff มาใหม่เนี่ยหลายตัวละครนะครับผมทำให้มันแบบว่ามีลูกเล่นเยอะขึ้นมากนะฮะตอนแรกก็จะทำคลิปของอ่าอะไรนะพินอคคิโอนะครับผม knock knockback เนาะไอเขาเรียกว่าอะไรวะ turnover นะครับผมใช่ไหมเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า turnover ใช่ไหม <laughs> ผมใช้ภาษาไทยเป็นต้านทานนะครับผมหรือไม่ก็คลิปเป็ดเนาะที่แบบว่าเทพขึ้นมากนะผมด้วยการใส่ perk ทองนะฮะแล้วก็ spell ไอ้นี่เนาะผม spell อ่าชาร์จใหม่นะครับโอเคมาในคลิปนี้เราจะทำคลิปไคเซอร์แล้วก็มาพูดถึงไคเซอร์กันนะครับผมโดยสิ่งที่ผมจะพูดกับไคเซอร์ก็จะเป็นสิ่งที่พูดคล้ายๆเดิมแหละนะผมบอกเลยว่าคล้ายๆเดิมเนาะก็คือ combo ที่ถึกนะผมสำหรับผมที่มองว่าถึกสำหรับไคเซอร์นะผมและการแนะนำ rune หรืออะไรต่างๆนะฮะ combo perk นะผม perk ผมจะใส่ไปเหมือนเดิมเลยนะผมเน้นถึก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 แบบถึกจัดๆไปเลยนะผมเมื่อกี้พูดติดอ่างนะ <laughs> rune ที่ผมจะใส่ไปนะผม rune โจมตีจะเป็น rune knockback นะผมทำให้ผลักศัตรูไปไกลขึ้นนะฮะเออสรุปง่ายๆนะครับผมส่วน rune ป้องกันนะผมผมมองว่า rune นี้ค่อนข้าง work นะฮะลดความเสียหายให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันผมมองว่ามันค่อนข้างถึกดีนะครับแต่นะผมแต่นะคือตอนนี้บางคนนะผมใช้คำว่าหลายคนไม่ได้นะบางคนนะเริ่มมีจิตสุขุมกันแล้วนะผมอ่า rune หลัก rune ของ basic อันนี้นะผมหากใครที่มีนะผมหากใครที่มี rune หลักอันนี้นะแนะนำให้ใส่อันเนี้ยเป็นคีอัสนะครับผมปกป้องชั่วคราวเนาะน่าจะ work กว่านะผมบอกเลยว่าผมว่าน่าจะเยอะ work กว่านะฮะส่วนใครที่ไม่มีก็ใส่ตามสมนะผมผมใส่อันนี้นะครับ <laughs> ยุทธศาสตร์เลื่อนล้ำนะผมมาลด damage เนาะเออส่วน enchant นะผมโจมตีเหมือนเดิมนะผมส่วน enchant นี่ก็เป็นโล่เนาะช่างใจเอานะผมจะใส่โล่หรือใส่เด้งเลือดนะฮะจริงๆอ่ะเด้งเลือดก็ work นะนึกสภาพถ้าเราใส่ rune ป้องกันอันนี้ไปใช่ไหมเราลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่าใช่ไหมแล้วเราก็ไปรับตีเรื่อยๆนะผมแล้วใส่เด้งเลือดให้มันเด้งไปเรื่อยๆก็ work อยู่นะฮะแต่เหมือนเดิมนะผมผมมองว่า cooldown มันนานเกินไปนะผมแปดสิบวินะฮะโล่มันต่อเนื่องกว่าเออแล้วหลายๆครั้งเนอะผมที่ผมเล่นนะโล่มันช่วยชีวิตผมได้เยอะกว่านะฮะเวลาจะตีแบบเราเลยอยู่คนเดียวเนี่ยแต่เราดันตีได้โล่พอดีเราก็แบบถึกขึ้นนะผมยื้อให้เพื่อนมาทันได้นะครับผมเลยมองว่าโล่อาจจะดีกว่าเอออันนี้แล้วแต่นะผมแล้วแต่ว่าใครจะใส่นะผมลองชั่งน้ำหนักดูนะฮะว่าเราชอบแบบไหน นะครับ spell นะผมผมจะใส่เป็น spell ชาร์จใหม่ไปนะผมเป็น spell ที่เร่งท่าจะเบเนาะแนะนำเลยนะถ้าใครมีจิตสุขุมนะผมแนะนำให้ใส่จิตสุขุมนะผมแล้วก็ใส่อันนี้เป็นกีอาร์เอาเนาะตรงนี้นะฮะแล้ว damage ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่ายืนยงคงกระพันแน่นอนนะฮะผมอาจจะ test เรื่องความสามารถอ่าที่มันปรับมาไม่ได้เนื่องจากว่าตอนนี้ผมอัดก่อนที่มันจะปรับใหม่นะครับผมแต่วันที่ผมลงอ่ะทุกคนน่าจะได้นะผมน่าจะได้รับการปรับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็คือผมจะลงคลิปนี้วันอังคารเนาะไคเซอร์จะปรับให้ skill ไกลขึ้นเมื่อเราชาร์จ ultimate นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่แบบว่า combo ที่เพิ่มค่า ultimate ไปนะฮะไอ้ลองไอ้ perk เนี่ยไอ้ความสามารถเนี่ยลองเปลี่ยนตรงนี้นะผมไอ้วิญญาณอาฆาตเนี่ยเป็นไอ้ เร่ง ulti ก็ได้นะผมนี่นะครับเออก็อาจจะ work ขึ้นนะฮะลองดูนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้รับการปรับไงเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่เป็น combo เดิมไปก่อนนะผมเป็น combo ที่แสนจะถึกของผมนั่นเองโอเคพูดพร่ำทำเพลงไปเยอะแล้วเดี๋ยวกดไปเลยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาแบบรวดเร็วทันใจมารอบนี้เหมือนจะเจอคนนะครับผมโอ้โหฝั่งเขาตีสามนะฝั่งผมอะไรก็ไม่รู้อะชิบหายละ <laughs> ฝั่งเขาตีสามนะผมเหมือนจะตีสามนะโอเคปึ๊บ โอเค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  กด skill ไปไม่โดนใครเลยนะครับผมเป็นไงค่อนข้างเทพนะเรานะโอเคนะครับผม ฝั่งเรายีดอลิสได้นะผมแล้วก็พยายามต่อยอลิสไปนะผมแต่ต่อยให้โดนด้วยนะฮะต่อยแบบผมนี่ไม่ได้นะอันนี้นะปึ๊บต่อยไปติดคือ เพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโดน stun ปึ๊บต่อยไปตูมโอเคแม่งเอ้ยปึ๊บกด skill ไปปับปับต่อยออกนะครับผม โอเค กดบาสไปหนึ่งทีต่อยไปอีกหนึ่งทีนะผมไม่โดนใครเลยนะเออต่อยโคตรเทพเลยกูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill ไปหนึ่งทีฮะกูโดนใครบ้างเนี่ย <laughs> สงสัยเพิ่งตื่นผมอ่านตอนเช้าแล้วทุกคนนะผมขออ้างนิดนึง <laughs> โอเคมาใหม่นะครับผมเออสภาพเราเพิ่งตื่นนะฮะยีดไปหนึ่งทีไม่โดดนะครับผม ต่อยไปอีกหนึ่งที จะเล็งข้างบนทำไมกูโดนด้านล่างปึ๊บ ปึ๊บโอ้เซ่สวยนะผมสวยนะฮะ ฝั่งเรามี damage ตัวเดียวแต่เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจัดจ้านนะผมเพราะฉะนั้นเราเป็นแทงแล้วก็ต้องยื้อไปให้ดีนะครับผม ปึ๊บออกโอเคนะครับผมก็เราต้องกด skill มั่วๆยื้อไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าฮะ เห็นไหมผมมีโล่นะผมมีโล่นะผมผมเลยรอดชีวิตมาได้นะฮะ ช่วยเพื่อนนะครับผม นี่คือสภาพของคนเพิ่งตื่นนะฮะโอเคนะผมนานนิดนึงนะฮะฝั่งเรากลายเป็นโอเคฝั่งเขาก็โอ้มีคนที่ตามที่แล้วไปอยู่ฝั่งโน้นไปที่เรียบร้อยนะผมกลายเป็น bot เนาะไม่ใช่กลายเป็น bot กลายเป็น assassin ไปแล้วนะครับผม ยีดไปหนึ่งที เตี้ยๆแบบนี้เราต้องยีดเข้าไปโอเคโอ้ย โอ้ยฝั่งผมแม่งได้จาวุดว่ะบ่นนิดนึงนะผมจาวุดนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมไม่อยากเจอในยึดดินแดนที่สุดแล้วนะครับผมในฝั่งตัวเองนะเพราะว่า ไม่ไม่ work นะครับผม โอเคเราเราเป้าใหญ่นะผมเราเป้าใหญ่เป้านิ่งเนาะอ่าหน่วยเข้าทันนะครับผมโอเคเราจะเกิดมาแล้วก็เดินไปล่านตินะครับผมนี่คือแผนนะดูที่ว่าเราจะสามารถทำแผนนี้ได้หรือเปล่านะผมโดดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ ulti นะฮะ อ่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่าโดดมั่วนะฮะโอเค skill ไปหนึ่งที จึบจึบจึบโอเค โอ้ยโดนดูด โอ้ยหนอโอ้ยอย่าเพิ่งนะผมเราอย่าตีมั่วคึบคึบคึบโทษทีเพื่อนเอาหูเพื่อนเต็มเต็มตัวกูเลยนะเพื่อนนะ แล้วระเบิดมานะผมจาเบิร์ดทำอะไรก็ไม่รู้นะผมผมบอกแล้วนะฮะ ไอคนเล่นจาเบิร์ดแม่งเป็นแบบนี้ทุกรายนะครับผมเออทำทรงเซียนนะฮะทำทรงเซียนเกียร์ตีไปนะผมฝั่งตัวละครเราเลยตัวที่เน้นอตินะฮะโอ้ย ฮึบ โอ้โหกระเด็นเลยกระเด็นกระดอนนะผมเมื่อกี้ปุ๊บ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  ต่อยไปหนึ่งที ออกสองเพื่อนเอาออกเอาออกเออนั่นแหละนั่นแหละนะผมเห็นไหม <laughs> ต่อยไปอีกหนึ่งทีเขาไม่ออก ตีเพื่อนตีตีตีจึ๊บโอเคเรียบร้อยรอบนี้ต้องขอบคุณนุ้ยมากนะที่ยืนให้เราได้นะฮะถึงเราตายนุ้ยก็ยังยืนอยู่นะครับผมส่วนอีกคนอย่าไปพูดถึงเลย หมายังเจอคนอยู่เนอะผมสำหรับรอบสุดท้ายของเราเนอะผมเราจะพูดไม่เยอะเนาะเนื่องจากว่าเราโชว์ให้ดูไม่ได้ว่ามัน buff อะไรมานะครับผมแต่ก็พูดไว้แล้วเนาะคนน่าจะลองเล่นกันได้นะฮะโอเคฟังรอบเรารอบนี้เราค่อนข้างเดือดนะผมเราเจอตีมูลเนาะ สาเหตุที่ผมบอกว่าเดือดนะผมตีมูลเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าเป็นตัวปราบไคเซอร์นะฮะเนื่องจาก ulti ของมันนั่นเองโอ้ ฮึบกดโอเคเกือบไปแล้ว ต้องขอบคุณนุ้ยรอบนี้มากนะผมขอบคุณไปล่วงหน้าเลยนะผมเพราะอลิสกูอยู่ข้างบนนะฮะอย่างที่ที่ไคเซอร์ของเขาก็อยู่ข้างบนนะผมมือใหม่ไม่ควรทำอย่างนี้นะผมคำแนะนำนะครับ ใครที่ดูคลิปผมอยู่นะผมโอ้ยใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำนะด่านนี้อย่าไปอยู่แต่ข้างบนนะผมมัน มันมันแย่นะมันแย่โอ้โหดูดูดูเลือดผม ผมโดนไปสามฮิตเองเลือดเหลือเก้าร้อยนะครับผม นะแต่จริงผมควรตายนะผมแต่ผมไม่ตายนะฮะเจ็บเจ็บเจ็บเอาทีมออกก็พอนะผมฝั่งเขา โรบินเขาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะครับผมเห็นไหมฝั่งเขาโรบินเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเออโอเคมาเปิบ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 ผมจะตายหรือเปล่าเนื่องจากทีมูลมี ulti นะครับผมก็ skill มา ปับปับปับอือหืออือหือดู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 โลกปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคสวยสวยมากสวยมากอลิสอลิสนะครับผมฮึบอ๋อ ฮึบ อ๋อ โอเคตายต่อยไปหนึ่งทีไม่โดนใครเลยนะครับผมกด ulti มา กด spell มากดมั่วไปหมดนะครับผมมีอะไรให้เรียกหลายอย่างนะอันนี้กูไปข้างบนแล้วเรียบร้อยนะครับผมเออเฮ้ย ต่อยไปหนึ่งที ต่อยมาก โอเค โอเค ulti ไป ต่อยไปหนึ่งที อ้าวมีคนจะ ตึกจริงเศร้าเศร้าสังเวียนเศร้าสังสังโอเคนะครับผมเฮ้ย เล่นตัวซับเพื่อนมาแท้ๆแต่ทิ้งอยู่แต่นั่นบนหน้านี้นะ ใครที่เป็นมือใหม่แล้วคิดว่าแบบเอ้ยไม่มีใครเพื่อนเราไม่เอามาด้านบนเลยเราเอาดีกว่านะผมอย่าคิดแบบนี้นะฮะมันไม่จำเป็นนะ ไม่เอาข้างบนก็ชนะได้นะผมด่านนี้นะ นะมันจะแพ้เพราะเองเนี่ยแหละ <laughs> โอเคต่อยออก ขอยาหนึ่งที โอเคนะผมอาทิตย์เขาเหมือนจะตื่นรู้แล้วนะผมเขาไม่อยู่ทางข้างบนแล้วนะฮะ ฮึบต่อยออกขอบคุณมากหน่อย ผิดพลาดนิดหน่อยเราให้อภัยได้เนื่องจากเขาแบกนะครับผม อ๋อย ยืนนิดนึง สวย สวยดีสวยดีสวยดีนะผมสวยดีมากตอนนี้จึ๊บโอเค นะฮะแพ้แน่นอนนะครับผมถ้าหน่วยเรายืนไม่ได้แพ้แน่นอนนะฮะอาริสเราทำอะไรไม่ได้นะครับผมเรียบร้อยมันรอบนี้นะผมวัดกันที่ว่าใครตื่นรู้ก่อนนะผมระหว่างไคเซอร์เขากับอลิสเรานะฮะสุดท้ายไคเซอร์เขาตื่นรู้ก่อนเนาะเออโอเคนะทุกคนในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะผมไม่รู้ว่ามาพูดถึงอะไรนะตอนแรกก็มาแนะนำ combo นะผมช่วงต้นเนาะหลังๆเหมือนจะกลายเป็นบ่นผู้เล่นใหม่ไปแล้วนะครับผมเข้าใจได้ว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะแต่ใครที่รับฟังไว้ก็ได้โปรดทำตามด้วยนะผมรับฟังและทำตามด้วยนะฮะเออ <laughs> ได้โปรดนะผมด่านนี้นะไอ้ด่านเนี่ยยืนอยู่ด้านล่างนะผมอย่าได้ไปแต่ด้านบนเลยนะผมด่านนี้นะผมส่วนเรื่อง buff นะผมก็ลองเล่นกันดูนะผมคลิปนี้ลงคนน่าจะได้เล่นกันแล้วนะผมน่าจะ work ขึ้นนะใครที่มีจิตสุขุมก็แนะนำให้ใส่จิตสุขุมนะผมบอกเลยว่า work มากๆนะผมน่าจะ work มากๆนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะผมก็เลยไม่สามารถทราบได้นะครับโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ